โปรเจกต์พันล้านของบริษัท Boeing กองทัพสหรัฐอเมริกาเปิดตัว Fสี่สิบเจ็ด เครื่องบินขับไล่ยุคที่ หก ของอเมริกา เพิ่มความเป็น stealth และมาแทน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor
Are you ready?
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะแล้วก็จะมาพูดถึง Fสี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ต้องบอกตรงนะคะ Fสี่สิบเจ็ด เนี่ยก็เป็นรุ่นเครื่องบินขับไล่นะคะ ที่รุ่นที่ หก นั่นเองก็เป็นเครื่องบินที่เปิดตัวได้ไม่นานนะคะ ก็เห็นกันมาหลายช่วงหลายวันช่วง สี่ห้า วันก่อนนะคะ หรืออาจจะช่วงในแบบว่าต้นๆมีนาด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับ Fสี่สิบเจ็ด นั่นเอง ซึ่งกองทัพสหรัฐนะคะเขาก็ได้เปิดตัวขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการทดแทนนะคะในสำหรับเครื่องบินรบอื่นๆนะคะที่ ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันก็ต้องตามเทคโนโลยีในอนาคตให้ทันนั่นเอง รวมถึงการใช้เทคโนโลยีขั้นสุดนะคะในการที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้นักบินนะคะในการขับเลยนั่นเอง วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเจาะลึกเกี่ยวกับ Fสี่สิบเจ็ด แล้วก็ในลักษณะเด่นของ Fสี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ในช่วงที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีหลาย ๆ ประเทศนะคะเขาก็เริ่มแบบพัฒนานะคะในเรื่องของขีดความสามารถทางทหาร โดยเฉพาะในด้านของเทคโนโลยีอากาศยานรบนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องที่หลาย ๆ ประเทศนะคะ เขาต้องการจะสร้างความแข็งแกร่งนะคะให้กับกองทัพอากาศของตัวเองนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็จะมีการพัฒนาเรื่อย ๆ นะคะ จนถึงในปัจจุบันนี้ก็คือยังเป็น sixth generation ที่เกิดขึ้นมาแล้วนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะคะเข้ามาช่วยนั่นเองทำให้มันสามารถใช้ได้อย่างแม่นยำขึ้นแล้วก็ไม่ผิดพลาดนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของอาวุธนำวิถีด้วยนะคะ ที่จะมาใช้ร่วมกันกับ เทคโนโลยีในยุคใหม่นั่นเอง ก็เป็นผลมาจากด้วยความที่ว่าความไม่แน่นอนนะคะ ในเรื่องของทางการเมือง แล้วก็ความขัดแย้งนะคะที่อาจจะขึ้นขึ้นในอนาคตนั่นเองทำให้หลายประเทศนะคะเขาจึงเพิ่มในเรื่องของงบประมาณด้านกลาโหมนะคะ อย่างมีนัยสำคัญเลย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงนะคะของยุทธศาสตร์ทางทหารนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับสงครามในสมัยใหม่นั่นเองค่ะ ก็เป็นการ เรียกว่าคือเตรียมความพร้อมก่อนที่จะแบบว่าเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนั่นเอง แล้วก็จะเข้าเรื่องเลยนะคะสำหรับ Fสี่สิบเจ็ด นะคะ Fสี่สิบเจ็ด เนี่ยก็จะเป็นโครงการลับนะคะของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ที่พัฒนาโดยบริษัท Boeing นะคะ ภายใต้ในโครงการที่ชื่อว่า Next Generation Air Dominance ค่ะ หรือ เอ็น จี เอ ดี นั่นเอง โดยมีเป้าหมายนะคะ เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่อย่าง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor นะคะ ภายในทศวรรษที่ สองพันสามสิบ นั่นเอง ก็คือมันจะเป็นการผลิตขึ้นเรื่อยๆเนาะ มันก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ก็มันก็จะพัฒนาเพื่อมาแทนในตรงตรงนี้ ดังนั้นก็เลยเกิดขึ้นเป็นของรุ่นที่ หก ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เราเข้าในเรื่องของลักษณะเด่นและคุณสมบัติของ Fสี่สิบเจ็ด เลยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยคือทางสหรัฐในช่วงแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ยังใช้เป็นของ Lockheed Martin นะคะ เป็นผู้ผลิตค่ะ แต่ในปีนี้นะคะ หรือว่าเครื่องรบ เครื่องบินรบชนิดนี้นะคะ เขาใช้เป็นของ Boeing นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เซ็นสัญญากันไปแล้วนะคะ มูลค่าหลักแสนล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของความลับทางทหารค่ะ เรียกได้ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยต้นแบบของ F สี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาได้รับการพัฒนาตลอดนะคะ แล้วก็ทดสอบการบินนะคะมาแล้ว ห้า ปีด้วยกันค่ะ คือแบบว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ด้วยซ้ำไป คือมันมีต้นแบบแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ จนมาเปิดตัวในช่วงเดือนมีนาที่ไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเอง แต่ก็ถูกเก็บเป็นอย่างเป็นความลับนะคะ จนไม่มีใครรู้จริงๆว่ามันก็มีรุ่น หก นะคะ หรือ six generation ที่เกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบหรือการค้นหาจุดอ่อนนั่นเองค่ะ ก็เลยเปิดตัวทีเดียวเลยอย่างนี้ค่ะ และในด้านของ เอฟ สี่สิบเจ็ด เอ นะคะ คุณสมบัติหลักๆนะคะ หรือเทคโนโลยีในการออกแบบในรุ่นนี้นะคะ ก็ยังคงเน้นนะคะ ในเรื่องของด้านความเป็น stealth ค่ะ แต่จะมีความเป็น stealth มากขึ้นมากกว่า เอฟ สามสิบห้า นั่นเอง ก็คือหลบหลีกเรดาร์ นอกจากนี้นะคะ ความเร็วเนี่ยก็สูงสุดเลยนะคะ ถึง สอง มัคเลยทีเดียว แล้วก็มีการรองรับการปฏิบัติการร่วมกับโดรนด้วย ก็คือทำงานร่วมกับโดรนนั่นเอง นอกจากนี้ก็มีมีเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ที่ล้ำหน้ากว่า เอฟ ยี่สิบสอง แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า ค่ะ ความสามารถในการบินก็สูงขึ้นนะคะ เพดานก็สูงขึ้นนั่นเอง ก็ทำให้อาจจะเฉียดเข้าใกล้ถึงระดับของชั้นอวกาศเลยก็เป็นไปได้นั่นเองค่ะ และในโครงการนี้นะคะ ก็ยังมีโครงการที่ชื่อว่าโดรนติดอาวุธด้วยนะคะ ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นพิจารณาอยู่นะคะว่าก็ยังใช้โดรนนะคะในแบบขนาบข้างในการเข้ามาช่วยในเรื่องของการโจมตีต่างๆ ดังนั้นก็ต้องมีการเลือกนะคะ ว่าจะใช้โดรนอันไหนนะคะ ในการจะมาขนาบข้างเพื่อแบบว่าเป็นการเสริมปฏิบัติการร่วมกันนั่นเอง ก็ตอนนี้นะคะก็มี สอง บริษัทนะคะ ที่เขาเสนอต้นแบบของโดรนนะคะ ก็จะเป็นบริษัทของ Andrew นะคะ กับบริษัทของ General Atomics นั่นเองค่ะ ของ Andrew นี่ก็จะเป็น วาย เอส คิว สี่ ซี เอ นะคะ ส่วนของบริษัท General Atomics เนี่ยก็จะเป็น วาย เอส คิว สี่สอง เอ นั่นเองค่ะ และที่มาของชื่อ เอฟ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต้องบอกตรงๆว่าเลข สี่สิบเจ็ด เนี่ยมันก็ดันไปบังเอิญตรงกับการเป็นประธานาธิบดีสมัยที่ สี่สิบเจ็ด ของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ แต่จริงๆก็คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะคะ คือมันบังเอิญนะคะที่จะไปตรงกันนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วก็ทางกองทัพอากาศเองนะคะ เขาก็ตั้งเป็นคนตั้งนั่นเองเนาะ ก็เลยแบบไม่คิดว่าจะตรงเป๊ะขนาดนี้ด้วย และในเรื่องของการพัฒนาค่ะ ในการแข่งขันพัฒนาเนี่ยรุ่นที่หกแล้วเนี่ยหลักๆที่เราจะเห็นอยู่นะคะ ที่แบบว่าเขาพัฒนามาอย่างจริงจัง แล้วก็เปิดตัวนะคะ ก็จะมีอยู่สองประเทศหลักๆ สองมหาอำนาจหลักนั่นเองค่ะ ก็อย่างเป็นสหรัฐกับจีนนะคะ ที่เขาพัฒนานั่นเอง ก็อย่างของสหรัฐที่พูดไปข้างต้นก็คือ เอฟ สี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ส่วนทางฝั่งของจีนเนี่ยเขาก็เคยเปิดตัวไปแล้วนะคะ ที่ชื่อว่าจักรพรรดิสีขาวนั่นเองค่ะ หรือ White Emperor นะคะ ก็เป็นเครื่องบินรบล้ำยุคนะคะของพวกเขาหลายๆคนนั่นเองค่ะ ก็จีนเขาก็ผลิตกันแล้วนะคะ แล้วก็อเมริกาก็ผลิตแล้ว ก็มันก็จะมีหลายๆประเทศนะคะ เริ่มตามมานะคะ ในรุ่นของรุ่นที่หกนั่นเอง ส่วนในด้านแนวโน้มราคานะคะ แนวโน้มราคาเนี่ยคือถ้าลองไปเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า เนี่ย เอฟ สามสิบห้า เนี่ยถ้าเป็นเครื่องเปล่าๆเนี่ยหรือว่าไม่มีอะไรอะไรเลย ตัวเครื่องอย่างเดียวนะคะ ราคามันจะอยู่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ค่ะ และถ้าสมมติว่ามีตัวเครื่องมีอะไหล่นะคะที่ครบหรือพร้อมแล้วเนี่ยก็จะพาตัวเลขนะคะสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อลำเลยทีเดียวก็คือสูงมากๆ แล้วก็นอกจากนี้มันก็ยังมีค่าบำรุงอีกนะคะไหนจะนู่นนี่นั่นอีกมันเยอะแยะมากมายค่ะสำหรับตัวเครื่อง และในทางของ เอฟ สี่สิบเจ็ด เอ นะคะด้วยความที่ว่ามันก็พัฒนาล้ำขึ้นอีก มีความเป็น stealth มากอีก แล้วก็ความเร็วในเรื่องของ ในการบินนะคะก็เร็วขึ้นอีก เพดานก็สูงขึ้นอีก ดังนั้น ราคาต่ำๆสุดๆเนี่ยก็คือประมาณขั้นต่ำของ เอฟ สามสิบห้า เลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นไปด้วยซ้ำไป สำหรับตัวเครื่องเปล่าๆเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นไปอย่างนั้นด้วย และถ้าสมมุติว่าเต็มยศนะคะ แบบมีทั้งเครื่องมีทั้งอะไหล่นะคะต่างๆ เรดงเรดาร์นะคะ พร้อมเนี่ยก็จะสูงถึง สองร้อย ล้านดอลลาร์ก็เป็นไปได้นั่นเองค่ะ ก็คือนี้จะเป็นการประมาณคร่าวๆนะคะว่าราคาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ามันคลาดเคลื่อนยังไงเนี่ยก็ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปค่ะ ลักษณะพิเศษของ เอฟ สี่สิบเจ็ด นะคะ อย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือ แต่ละเครื่องเนี่ยโดย เอฟ สามสิบห้า หรือ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor หรือว่าเครื่องอื่นนะคะ เขาจะมีหางด้านหลัง แต่รุ่นนี้นะคะไม่มีหางเสือค่ะ เพราะว่ามันใช้ในการควบคุมการบินด้วยคอมพิวเตอร์ขั้นสูงสุดนั่นเองค่ะ เพื่อรักษาเสถียรภาพในการบินนะคะ แล้วก็ยังใช้ เอ ไอ นะคะในการควบคุมการสั่งฝูงโดรนนะคะติดอาวุธเนี่ยเขาให้โจมตีนั่นเองก็ทำให้แบบว่าร่วมงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ผลกระทบแล้วก็แนวโน้มนะคะในอนาคตที่คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นนะคะ อย่างสหรัฐเองเนี่ยอาจจะจำกัดนะคะในเรื่องของการขายเครื่องบินรบยุคที่หกนะคะ ให้เฉพาะแค่พันธมิตรเท่านั้นเองค่ะ และลดคุณสมบัติบางส่วนของรุ่นที่ส่งออกด้วยซ้ำไป ก็ลองไปเทียบเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า นะคะ ที่มีถึง สาม รุ่นเลย แต่รุ่นที่ส่งออกจริงๆนะคะ ก็จะเป็นแค่ เอฟ สามสิบห้า เอ เท่านั้นเองที่แค่แบบว่าขึ้นบินลงอะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะ ในอนาคตอีกนะคะ ก็คือเป็นทางฝั่งของสหภาพยุโรปค่ะ ก็จะเริ่มลดการพึ่งพาสหรัฐนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการผลิตอาวุธภายในประเทศเองค่ะ เอ ไอ และโดรนเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นนะคะ ในการรบนะคะ โดยตั้งแต่แบบรุ่นที่หกเป็นต้นไปนะคะ ที่จะเริ่มมีบทบาทในการอยู่ในสนามรบมากขึ้นค่ะ และการแข่งขันในเรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ยานอวกาศต่างๆ หรือว่าแม้แต่กระทั่งเครื่องบินรบเรือต่างๆนะคะ ก็จะเริ่มมีการแข่งขันกันดุเดือดมากขึ้นนะคะสำหรับระหว่างสหรัฐเอง จีนเอง รัสเซียนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งสหภาพยุโรปเองนี่อาจจะเพิ่มขึ้นค่ะ ดังนั้นจึงต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองนะคะ ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง ถ้ายกตัวอย่างรุ่นที่หกของรัสเซียนะคะ จริงๆก็มีเปรยๆมาบ้างนะคะ ว่าเป็นมิกสี่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ เป็นล่องหนเช่นกันนะคะ เป็น stealth เหมือน เอฟ สี่สิบเจ็ด เลยก็ความเร็วสูงสุดที่เขาบอกนะคะ เป็นสูงสุดถึง ห้า มาร์คด้วยกัน แล้วก็สามารถติดตั้งอาวุธต่อต้านดาวเทียม แล้วก็ปฏิบัติการใกล้กับชั้นบรรยากาศนั่นเองค่ะ คือก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แบบ ยิ่งถ้าสูงไว้ตอนนี้แล้วก็สูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกยันชั้นอวกาศไปเลยค่ะและคาดว่านะคะอาจจะเปิดตัวภายในสามปีข้างหน้านั่นเองค่ะก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบแปด นะคะในอนาคตข้างหน้าหรือจะแม้ในทางฝั่งของจีนนะคะที่เขาก็พัฒนาเช่นกันนะคะที่ได้บอกไปข้างต้นว่าเป็นจักรพรรดิสีขาวนะคะชื่อเต็มๆของ เครื่องบินขับไล่รุ่นที่หกนะคะที่เป็นจักรพรรดิสีขาวเนี่ยจะชื่อว่าเฉิงตู เจ สามสิบหก นั่นเองค่ะที่เสริมไปด้วย เอ ไอ นะคะและก็ในการใช้ข้อมูลดาวเทียมรวมถึงการใช้ทำงานร่วมกับโดรนนั่นเองค่ะในตอนนี้นะคะเฉิงตู เจ สามสิบหก เนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกเปิดตัวขึ้นมาหรือว่ายังไม่ได้แบบผลิตขึ้นมาอย่างเต็มตัวนะคะก็ตอนนี้ก็ยังฝึกให้นักบินนะคะเขาบินด้วยเครื่องแบบ เจ สิบสี่ ไปก่อนนั่นเองค่ะก็คือเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ความเร็วเหนือเสียงนั่นเองก็คือ J เฉิงตู เจ สามสิบหก เนี่ยก็มันจะเร็วนะคะดังนั้นก็ต้องฝึกอะไรที่มันแบบ เร็วๆไว้ก่อนอะไรอย่างนี้แล้วพอมาถึงในเครื่องตัวจริงเนี่ยก็จะสามารถปรับกันได้ทันนั่นเองหรือจะในทางฝั่งของยุโรปนะคะที่เป็นทางฝั่งของฝรั่งเศสเยอรมนีสเปนนะคะที่เขาตอนนี้ก็กำลังร่วมพัฒนากันนะคะเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่นั่นเองที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะคะก็คือในปี สองพันสี่สิบ เลยนะคะก็ต้องไปอีกประมาณ สิบห้า ปีข้างหน้านะคะกว่าจะแบบว่าเกิดขึ้นมานะคะให้กับสหภาพยุโรปนั่นเองค่ะเพราะว่าคือเขาก็มันก็มีที่เครื่องที่เคยพัฒนาร่วมกันนั่นเองค่ะแต่เพราะว่ามันยังไม่มีความแบบเขาเรียกว่ายังไม่เท่ากับที่สหรัฐเขาก็ผลิตขึ้นมาในความ standard เขาเขาไว้สูงเหมือนกันดังนั้นการจะผลิตอะไรนะคะก็ต้องแบบผลิตขึ้นไว้สูงๆนั่นเองค่ะเพื่อใช้ปฏิบัติการต่างๆและลดการพึ่งพาอเมริกานั่นเองค่ะเป็นไงบ้างคะข้อมูลคร่าวๆสำหรับ F สิบเจ็ด นะคะก็นี่ก็ประมาณเจาะลึกได้เท่าที่จะเห็นในมุมมองในปัจจุบันนะคะก็คือเป็นข้อมูลปัจจุบันอยู่ก็อาจจะมีการอัปเดตนะคะในอนาคตมากขึ้นนะคะก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปเป็นไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใต้ล่างคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ